นี่ครับเมื่อกี้เก็บผักหวานนะพ่อพี่น้อง นี่ก็ต่อด้วยนี่ครับมาดูอีก แนวทางผมอันหนึ่งครับ ก็อยากลองใช่ครับยังไม่อยากลองมากเท่าไหร่ นี่ก็ ไถไว้ก็ เป็นยาเป็นอะไรก็ได้ปุ๋ยหมักไป เดือนหน้าก็เตรียมตัว ปลูกแล้วครับข้าวโพดคือเก่าเลยพ่อพี่น้องข้าวโพด ก็ให้มาดูครับพี่น้อง มาถางมีแต่แม่เดี๋ยวมาถาง นี่พริกครับที่ว่าผมมาลดน้ำให้แม่ อันนี้พริกแม่ตั้งแต่ปีกายเด้อปีที่แล้วนะปีกายคือปีที่แล้ว ก็จะได้เก็บของแกเรื่อยๆนี่ครับพ่อพี่น้องดูเด้อนี่พ่อพี่น้องดูเด้อ นี่ฮะผมพูดเล่น โอ้ยพ่อแม่ จักพันอะไรด้วยนี่ แม่แกปลูกอะไรก็งามของแกเลย ด้วยพริก ด้วย นี่ก็พอมาเล็มได้เด้อพ่อพี่น้องเนี่ย บอกว่าอยู่บ้านเองนะพ่อพี่น้องเลยถ้าใครขยันน่ะไม่มีการอดตายแล้วพ่อพี่น้อง มันก็พอได้อยู่ได้กินแล้วพ่อพี่น้อง เหลือจากการอยู่การกินเองก็ อยากแบ่งปันอยากขายอะไรก็ว่ากันไปพ่อพี่น้องหรือเอาไปแลกอะไรก็ว่ากันไป นี่แหละครับพ่อพี่น้อง นู่นก็เป็นป่าไว้ ส่วนผมก็ทำแต่ข้าวโพดแล้วพ่อพี่น้องต้องศึกษา คือผมมีโครงการว่า อยากกลับมาอยู่บ้านนั่นแหละเพราะว่าอยู่ในเมืองมา10 กว่าปีแล้ว ผมก็มาลองผิดลองถูกแหละนี่แม่แก้วคุดสาไว้รอแล้ว ปีนี้ที่ว่าใครดูผมเรื่อยๆก็จะรู้นะครับว่าผม ลองปล่อยปลานิลกับปลาดุกพ่อพี่น้องลองผิดลองถูก เมื่อตอนเที่ยงก็มาให้อาหารเราพ่อพี่น้องดูครับ มะม่วง นี่ครับ อยู่บ้านเองมันถ้าขยันไม่อดตายแล้วก็เองก็ ขออย่างเดียวคือเองอย่าไป สะกดคำว่าท้อและเหนื่อย เองก็มาประยุกต์มาอะไรก็มาอยู่มาทำก็พอทำได้ได้บ้านเองนะผมลอง ผมคิดว่าผมว่ามัน คนเรามันอยู่จุดหนึ่งแล้วมันก็ต้อง บางคนอาจจะคิดอย่างผมแล้วก็ทำอย่างผมก็ได้ครับพ่อพี่น้อง นี่ครับพ่อพี่น้อง นี่หน่อไม้เขาแม่ต้นเดียวนี่ เกิดท้องแกเด้ แต่ทำหน่อไม้สมหน่อไม้สมคือหน่อไม้ดองกันด้วยก็ดูว่าพ่อพี่น้อง ก็ดูว่านี่กำลังพุดกำลังอะไรได้ มะม่วงปีนี้ไม่ดกครับ นี่ก็มะพร้าวน้ำหอมด้วย คือทุกอย่างเองปลูกไว้คือปลูกไว้กินนะครับพ่อพี่น้อง นี่แหละครับนี่รอยแม่ด้วยเด้อรอยแม่แกมาตัดไป ทำหน่อไม้ส้มไปเรื่อย ภาษาโคราชหน่อไม้ส้มนะครับหน่อไม้ดองเลย นี่ก็ต้นว่า นี่แหละผมก็จะมาทำเกษตรผสมผสานนะพ่อพี่น้องนะ เศรษฐกิจพอเพียงครับมาทำเศรษฐกิจพอเพียง ผมว่าอยู่บ้านนี้มันก็สบายใจนะสำหรับผมนะตอนนี้ ครับ ถ้าว่าเองพร้อมเองอะไรแล้วมันถึงจุดอิ่มตัวเองก็ต้อง มากันนี่แหละพ่อพี่น้องนะ เพียงแต่ว่าเราอย่าเพิ่งตัดสินใจมาพ่อพี่น้องลองทำอย่างผมดูก็ได้เด้อพ่อพี่น้อง คือผมลองตัดสินใจ ทำจากหน่อยไปหามากนะพ่อพี่น้อง ลองก่อนพ่อพี่น้อง ปลานิลผมก็ปล่อยแค่300ตัวปลาดุกอีก100ตัวผมลองดูเฉยพ่อพี่น้อง นั่นแหละถ้าจะทำจริงก็จะไป หาเก็บผักตบ มาปล่อยนะครับเพราะว่า ผักตบนี่มันก็ เป็นอาหารของปลานิลได้ครับพ่อพี่น้อง แล้วก็มันก็เป็นลมเป็นเงาให้ปลาอยู่ดีครับนี่ผมความคิดผมนะผมก็ คิดว่าเป็นแบบนี้แหละครับพ่อพี่น้อง จอกที่ผมเอามา นี่แหละครับพ่อพี่น้อง พริก แม่ แกขยันอยู่เองก็ต้อง มาอยู่บ้านก็ต้องมาศึกษากับแกนั่นแหละ เพราะว่า ชีวิตผมจับแต่พวงมาลัยพ่อพี่น้อง ตั้งแต่อายุ เกณฑ์ทหารน่ะหลังเกณฑ์ทหารไปผมก็ลองมาทำงานโรงงาน2 ปีทำบ่ได้วะ <laughs> จักยังไงดูมันไม่ใช่สไตล์ผมอะ คือผมชอบรถตั้งแต่ป.4 นะพ่อพี่น้องวาดรูปรถเป็นเด้เรื่องจริงนี่แหละครับ วาดรถเป็น นี่ก็ถอนยายแม่ เลยตัดสินใจลองไปหาเป็นเด็กรถเขาดูแล้วก็ลองขับรถมันก็เข้าทางก็ใจหลัก แต่ตอนนี้มันก็ถึง จุดอิ่มตัวแหละพ่อพี่น้องไง อยู่มา10 กว่าปีแล้ว อยู่กับหลังพวงมาลัยนี่ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งอาชีพขับรถดอกพ่อพี่น้อง ก็จะมาอยู่บ้านก็จะมาผสมผสานเอาแหละ นั่นแหละ ทุกอย่างมันลองได้หมดเลยพ่อพี่น้องเอ้ย คนเรา เกิดมาเป็นคนอย่าไปย่อท้ออย่าไปยอมแพ้มัน จนกว่าวินาทีสุดท้ายของชีวิตนะครับไม่ว่าจะใครนะพ่อพี่น้อง ในความคิดผมนะ มันแพ้มันก็แพ้ทุกคนแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชีวิตมันก็ลุ่มๆดอนๆ ไม่ว่าแต่ใครแล้วครับ มันก็ ไม่ใช่ว่า จะโรยด้วยกลีบดอกไม้นะพ่อแม่พี่น้องนะ ชีวิตคนเรา มันก็ต้องมีอุปสรรคครับ เขาว่าอุปสรรคสร้างคนมันเป็นเรื่องจริงครับพ่อพี่น้อง อุปสรรคสร้างคนเนี่ยหมายความว่า ถ้าเราฝ่าฟันไปได้ เราก็จะถึงจุดหมาย ถ้าเรายอมแพ้ เราก็ถือว่าล้มเหลว นี่แหละครับเขาเรียกว่าอุปสรรคสร้างคน มันจริงๆแล้วพ่อพี่น้องครับ นี่ผมก็จะลองมาทำดู ถ้ามันดีปุ๊บว่าจะขยายบ่อแล้วครับพ่อพี่น้อง คราวนี้ก็จะลองปลูกผัก ไม่รู้ว่าผักอะไรแล้วครับ ก็จะลองดู พระอาทิตย์ก็จะใกล้จะตกดินแล้ว นี่ครับ แปลงนี่ก็ว่าจะลองนี่ ว่าจะลองอย่างนิดเดียวนี่แหละ แล้วก็จะ เจาะน้ำใช้แสง เขาเรียกอะไร พลังงานแสงอาทิตย์ผมก็ไม่รู้หรอก เห็นแถวบ้านเขาเจาะกันหลายครับ เนี่ยต้องเก็บเงินอีกสักระยะหนึ่งก่อนพ่อแม่พี่น้อง ลองผิดลองถูกแหละพ่อแม่พี่น้อง ทุกอย่าง แต่ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงจากมากไปหาน้อยหรอก ผม อยากเสี่ยงจากน้อยไปหามากครับ นี่ บริเวณแถวนี้แหละ ผมว่าจะ ลองมาปลูกผักปลูกอะไรดูครับพ่อแม่พี่น้อง เอาละครับ นี่ครับชีวิตของผมครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าตั้งโครงการไว้ ถ้าว่า ถึงเวลาในจุดจุดหนึ่ง ผมก็จะกลับมาอยู่บ้าน แต่ตอนนี้มันอยู่ใน ขั้นตอนของการ ทดลองครับพ่อพี่น้อง โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนครับ จากผมสายชลคนโก้ พูดเร็วคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดูแลตัวเองนะเด้อพ่อพี่น้อง แมสเจลก็อย่าลืมนะครับ ติดรถติดตัวไปไหนมาไหน ก็อย่าลืม ห้ามพลาดเด้อพ่อพี่น้อง จากผมสายชลคนโก้ หวัดดีครับ